เห็นมีเสียงเลย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
ท่าเรือค่ะ ร้านก๋วยจั๊บและโจ๊กท่าเรือ
ชื่อชื่อร้านอะไรคะป้าอะไรคะ
ชื่อร้านป้าดานะคะ วันนี้ทำถ่าย
อยู่ตรงไหนของท่าเรือคะ
ริมน้ำท่าเรือแล้วเราก็จะไปต่อกันด้วยร้านชายสมัยร้านกาแฟกินกาแฟเบาๆ อันนี้เรารอร้านเปิดนะคะ
เป็นโจ๊ก เป็นโจ๊กที่แบบอะไร
โจ๊กน้ำดำค่ะอ่านี่โจ๊กโบราณดูนะคะ
โจ๊กโบราณ
อันนี้
ไม่เคยทานที่ไหนเลยเนี่ย มาที่เนี่ยครั้งแรก
<laughs> โจ๊กน้ำดำค่ะ โจ๊กโบราณ แล้วก็ก๋วยจั๊บขาไก่
อร่อยที่สุดในสามโลกน่า
อร่อยที่สุดในสามโลกป้าดาบอกอ่าแม่ค้าอยู่ด้านนู้นนะคะ
เป็นไงล่ะ
จะหมดแล้วนะคะ อะไรคะ
เท้าไก่ค่ะ
เปื่อยไหมคะ
เปื่อยมาก
อ่ะลองทานค่ะ
คืออะไร
อื้อหือ
ที่ตกปลา
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ของแท้อร่อยต้องทานมือนะคะ
เปื่อย
อร่อยมาก
<laughs> ทานมือเลยนะคะ
อร่อยมากๆค่ะ ร้านประดานะคะ ท่าเรือค่ะ
โอเค